สวัสดีเหล่าพ่อแม่ผู้เสียสละจนเกินตัวทุกท่าน วันนี้ผมเห็นปรากฏการณ์ประหลาดในสังคมไทย ผมเห็นครอบครัวที่มีรายได้รวมกันเดือนละหนึ่งถึงสองแสนบาท ขับรถญี่ปุ่นเก่าๆ กินข้าวแกงข้างทาง ไม่กล้าซื้อเสื้อผ้าใหม่ แต่กลับส่งลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติที่ค่าเทอมปีละหนึ่งล้านบาท พวกคุณทำหน้าภูมิใจเวลาโพสต์รูปชุดนักเรียนลูกลง เฟซบุ๊ก แต่พอกลับถึงบ้าน พวกคุณนั่งกุมขมับ เปิดดูบัญชีธนาคารที่ว่างเปล่า แล้วถามตัวเองว่า เดือนหน้าจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าเทอมงวดต่อไป นี่มันไม่ใช่ความรักครับ นี่มันคือความบ้าคลั่งทางเศรษฐศาสตร์ หรือ Economic Insanity หัวข้อของเราวันนี้คือ The International School Arms Race หรือสงครามการแข่งขันสะสมอาวุธทางการศึกษา คุณรู้ไหมว่าผมถึงเรียกว่า Arms Race การแข่งขันสะสมอาวุธ ในสมัยสงครามเย็น อเมริกาแข่งกับโซเวียตสร้างนิวเคลียร์ ต่างฝ่ายต่างกลัวแพ้ ต่างฝ่ายต่างทุ่มงบประมาณจนประเทศแทบล้มละลาย สุดท้ายไม่มีใครกล้ายิง มีแต่หนี้ก้อนโต พ่อแม่ไทยตอนนี้ก็เหมือนกันครับ คุณกลัวลูกจะสู้คนอื่นไม่ได้ กลัวลูกจะพูดอังกฤษไม่เป๊ะ กลัวลูกจะไม่มี connection คุณเลยทุ่มเงินทั้งหมดที่มีเพื่อซื้ออาวุธหรือการศึกษานานาชาติให้ลูก แต่คุณลืมดูงบดุลของตัวเอง
ลองมากดเครื่องคิดเลขกันหน่อยไหมครับ ผมรู้ว่าพวกคุณเกลียดตัวเลข เพราะถ้าคุณชอบตัวเลข คุณคงไม่ทำแบบนี้ ค่าเทอมโรงเรียนนานาชาติระดับ top tier one เฉลี่ยปีละ หนึ่ง ล้านบาท เรียนตั้งแต่อนุบาลถึงจบเยีย สิบสาม รวม สิบห้า ปี สิบห้า คูณ หนึ่ง ล้าน เท่ากับ สิบห้า ล้านบาท เดี๋ยวก่อน นั่นแค่ค่าเทอมครับ ยังมีค่าแรกเข้า campus fee ค่าแปะเจี๊ยะที่เรียกชื่อสวยหรูว่าบอน ค่าเรียนพิเศษ ค่ากิจกรรม summer camp ที่อังกฤษ ค่าชุด ค่าสังคม เบ็ดเสร็จตีกลมๆว่า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านบาท ต่อเด็กหนึ่งคน คำถามคือ คุณหาเงินได้เท่าไหร่ ถ้าคุณเป็นเจ้าสัว มีเงินสดในมือพันล้าน เชิญตามสบายครับ เงิน ยี่สิบ ล้านมันแค่เศษเงิน แต่ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือน เป็นหมอ เป็นวิศวกร หรือทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี เงิน ยี่สิบ ล้านบาท มันคือเงินเกษียณทั้งชีวิตของคุณนะครับ คุณกำลังเอาอิสรภาพในบั้นปลายชีวิตของคุณ ไปเทหมดหน้าตัก all in ให้กับลูกคนเดียว โดยหวังลึกๆว่า เดี๋ยวลูกเรียนจบมาทำงานดีๆ ก็คืนทุน <laughs> ตื่นครับ คุณกำลังลงทุนในโปรเจกต์ที่มีความเสี่ยงสูงเสียดฟ้า คุณรู้ได้ยังไงว่าลูกจะเรียนเก่ง คุณรู้ได้ยังไงว่าเศรษฐกิจอีก สิบห้า ปีข้างหน้าจะเป็นยังไง และที่สำคัญ คุณรู้ได้ยังไงว่าลูกจะกตัญญูพอที่จะมาเลี้ยงดูพ่อแม่ถังแตกอย่างคุณ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนนานาชาติไม่ดีครับ โรงเรียนพวกนี้ดีครับ หลักสูตรดี ครูดี สภาพแวดล้อมดี แต่ปัญหามันอยู่ที่ mismatch หรือความไม่สอดคล้องระหว่างรายได้พ่อแม่กับรายจ่ายลูก คุณกำลังพยายามใช้ชีวิตแบบคนรวย top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทั้งที่คุณมีรายได้แบบชนชั้นกลาง ในภาษาการลงทุน เราเรียกสิ่งนี้ว่า living beyond your means ใช้ชีวิตเกินตัว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ค่าเทอมครับ แต่มันคือแรงกดดันจากเพื่อนฝูงในสังคมโรงเรียน ลูกคุณจะไปเรียนร่วมกับลูกหลานเจ้าสัว ลูกทูต ลูกดารา เพื่อนลูกนั่งรถเอาผาดมาเรียน เพื่อนลูกไปเที่ยวสกีรีสอร์ทที่สวิตทุกปิดเทอม เพื่อนลูกจัดงานวันเกิดโรงแรมห้าดาว
แล้วลูกคุณล่ะ คุณขับรถเก่าไปรับ คุณพาไปเที่ยวแค่หัวหิน ลูกคุณจะเริ่มถามว่า พ่อครับทำไมเราไม่ไปยุโรปเหมือนเพื่อน คุณจะตอบลูกว่ายังไง พ่อไม่มีเงินลูก พ่อจ่ายค่าเทอมหนูหมดแล้ว งั้นเหรอ คุณกำลังสร้างปมด้อยให้ลูกในโรงเรียนคนรวยโดยไม่รู้ตัว แทนที่ลูกจะมีความสุข ลูกกลับรู้สึกจนตลอดเวลาเมื่อเทียบกับเพื่อน และที่เลวร้ายกว่านั้น คือพ่อแม่เองนั่นแหละ ที่หน้าบางต้องซื้อรถหรูมาขับไปรับลูก ต้องซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมาถือเวลาไปประชุมผู้ปกครอง ต้องพยายาม fit in เข้าไปในกลุ่มแม่แม่ไฮโซ ผลคือหนี้บานเบอะ คุณยอมกินแกลบ ยอมเป็นหนี้บัตรเครดิต ยอมรีไฟแนนซ์บ้าน เพียงเพื่อจะรักษาภาพลักษณ์ว่า ฉันคือผู้ปกครองโรงเรียนอินเตอร์ มันคุ้มนะครับ กับการเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมปลอมๆ ที่ตัดสินกันที่เปลือกนอก คุณกำลังสอนอะไรให้ลูกเห็น สอนให้ลูกเห็นว่าการสร้างภาพสำคัญกว่าความมั่นคงทางการเงินอย่างนั้นเหรอ ใน part ต่อไป part สอง ผมจะพาคุณไปผ่าตัดดูไส้ในของหลักสูตร และหลักผลที่เขาโฆษณาว่า เด็กอินเตอร์มีความคิดสร้างสรรค์ กล้าแสดงออก ภาษาเป๊ะ จริงๆ แล้วมันการันตีความสำเร็จในชีวิตจริงไหม หรือมันกำลังสร้างเด็กที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อทำงานหนักไม่เป็น และเข้ากับสังคมไทยส่วนใหญ่ไม่ได้ เตรียมใจรับความจริงที่โรงเรียนไม่เคยบอกคุณในวัน Open House ครับ
ก่อนจะไปกันต่อ ผมจะเตือนสติคุณอย่างหนึ่ง คุณคิดว่าตลาดหุ้นมันแฟร์เหรอ ตื่นครับ คุณกำลังสู้กับ ซี เอฟ โอ เงินเดือนหลักล้าน ผู้สอบบัญชีระดับโลก และเจ้ามือที่รู้ไพ่ทุกใบ งานของพวกเขาคือการทำให้คุณเชื่อในตัวเลขลวงโลก เพื่อล้วงเงินออกจากกระเป๋าคุณ คุณจะสู้มือเปล่าเหรอ นั่นมันการฆ่าตัวตายชัดๆ ใน Membership Tier สอง ผมเตรียมอาวุธหนักไว้ให้ ทั้ง Stock Autopsy และ Odd Case Analysis ที่จะสอนวิธีจับโกงพวกเขาทุกเม็ด อย่าเสียดายค่าสมาชิกแค่เศษเงิน จงเสียดายเงินก้อนโตที่คุณกำลังจะเสีย เพราะความไม่รู้ดีกว่า กดสมัครหรือจอยข้างล่างนี้ แล้วมารับอาวุธไปสู้จริงได้แล้วครับ คุณเคยได้ยินคำว่า competence ความสามารถที่แท้จริงไหมครับ ในโลกการทำงาน คนเขาจ้างคุณเพราะคุณแก้ปัญหาได้ ไม่ใช่เพราะคุณพูดภาษาอังกฤษสำเนียงไพเราะ พ่อแม่ไทยจำนวนมากหลงประเด็น คิดว่าภาษาอังกฤษเท่ากับความฉลาด คุณยอมทุ่มเงินล้านเพื่อให้ลูกพูดปรอเหมือนเจ้าของภาษา แต่คุณลืมไปว่า ภาษาเป็นแค่เครื่องมือสื่อสาร tool ไม่ใช่ทักษะวิชาชีพ skill ในยุค สองพันยี่สิบหก นี้ เอ ไอ มันแปลภาษาได้ real time แล้วครับ การพูดอังกฤษได้เป็นเรื่องดี good to have แต่การพูดอังกฤษได้แต่ทำงานไม่เป็น คือเรื่องเศร้า sad story และนี่คือหายนะข้อแรกที่ผมเห็น คือ the alienation effect ภาวะแปลกแยกในบ้านเกิด คุณส่งลูกไปเรียนในฟองสบู่ตะวันตกตั้งแต่สามขวบ ลูกคุณเรียนประวัติศาสตร์ยุโรป ร้องเพลงชาติอเมริกา ฉลองวัน Thanksgiving แต่ลูกคุณไม่รู้ว่าอยุธยาคืออะไร ไม่เข้าใจระบบราชการไทย และอ่านหนังสือสัญญาภาษาไทยไม่แตกฉาน ผลลัพธ์คืออะไรครับ คุณกำลังสร้างพลเมืองชั้นสองในประเทศตัวเอง เด็กพวกนี้โตมาจะกลายเป็นคนที่มี cultural barrier หรือกำแพงทางวัฒนธรรมกับคนไทยอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของประเทศ เขาสั่งงานลูกน้องคนไทยไม่รู้เรื่อง เขาเข้ากับเพื่อนร่วมงานทั่วไปไม่ได้ เขาดีลงานกับราชการไม่เป็น เขาจะรู้สึกอึดอัดทุกครั้งที่ต้องก้าวขาออกจากฟองสบู่สังคมไฮโซ สุดท้ายเขาก็ต้องกลับมาทำงานในกงสี หรือทำงานในบริษัทข้ามชาติที่รับแต่เด็กจบนอกด้วยกัน ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นมันมีน้อยนิดเหลือเกิน คุณจ่ายเงิน ยี่สิบ ล้าน เพื่อทำให้ลูกคุณพิการทางสังคมไทย คุ้มไหมครับ
หายนะข้อที่ สอง The Fragility Trap กับดักความเปราะบาง โรงเรียนนานาชาติยุคใหม่ แข่งกันที่อะไร แข่งกันที่สระว่ายน้ำโอลิมปิก แข่งกันที่โรงละคร Black Box แข่งกันที่ MacBook แจกฟรี แข่งกันดูแลเด็กดุจไข่ในหิน ครูฝรั่งที่จ้างมาแพงๆ ถูกกดดันจากผู้ปกครองว่า ห้ามดุ ห้ามให้เด็กเครียด ห้ามให้เด็กสอบตก ผลิตผลที่ได้คือ Strawberry Generation on Steroid เด็กรุ่นสตรอเบอรี่ที่บอบบางยิ่งกว่าเดิม เพราะถูกฉีดสารเร่งโต เด็กพวกนี้มีความมั่นใจสูงเสียดฟ้า Over Confidence กล้าแสดงออก กล้าเถียง แต่ความอดทนต่ำเตี้ยเรียดิน พอเจองานหนัก ลาออก พอโดนเจ้านายด่า ร้องไห้ฟ้องแม่ พอเจออุปสรรค เปลี่ยนงาน เพราะตลอดชีวิตในรั้วโรงเรียน เขาไม่เคยเจอคำว่าลำบาก เขาอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลา มีแม่บ้านเก็บจานให้ มีคนขับรถรับส่ง ในโลกความเป็นจริง ไม่มีใครมาโอ๋คนเหมือนครูประจำชั้นนะครับ โลกธุรกิจมันโหดร้าย คู่แข่งพร้อมจะขย่ำคุณ และเด็กที่โตมาแบบ survivor จากโรงเรียนไทยวัดคุมะ ที่ต้องเบียดรถเมล์ต้องทนครูดุ ต้องดิ้นรน เด็กพวกนั้นแหละครับ ที่มักจะมี grit ความทรหดมากกว่าลูกคุณ คุณกำลังสร้างนักรบ โดยไม่เคยให้เขาจับดาบจริง ให้เขาฟันแต่ดาบโฟม พอลงสนามรบจริง เขาจะตายเป็นคนแรก
หายนะข้อที่ สาม The Western Mindset Mismatch ความไม่ลงรอยของวิธีคิด คุณปลูกฝังความเป็น individualism แบบตะวันตกให้ลูก สอนให้ลูกเรียกร้องสิทธิ สอนให้ลูกมองว่าความอาวุโสเป็นเรื่องไร้สาระ ซึ่งมันดีครับในบริบทของซิลิคอนวัลเลย์ แต่ถ้าลูกคุณต้องใช้ชีวิตในประเทศไทย ประเทศที่ขับเคลื่อนด้วยระบบอุปถัมภ์ ความเกรงใจ และลำดับอาวุโส ลูกคุณจะกลายเป็นคนขวางโลกทันที เขาจะหงุดหงิดกับทุกอย่างในประเทศนี้ เขาจะบ่นด่าทุกอย่าง แต่เขาเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เขาจะกลายเป็นคนที่มีความทุกข์หรือ unhappy ตลอดเวลา พ่อแม่หลายคนมาบ่นกับผมตอนลูกโตว่า ลูกไม่เคารพ ลูกเถียงคำไม่ตกฟาก ลูกดูถูกว่าพ่อแม่หัวโบราณ ก็คุณเป็นคนจ่ายเงินสอนให้เขาเป็นแบบนั้นเองไม่ใช่หรือครับ คุณส่งเขาไปเป็นฝรั่ง แล้วคุณจะมาคาดหวังให้เขาเดินเข่ามากราบคุณแบบไทยๆ ย้อนแย้งสิ้นดี
ผมไม่ได้บอกว่าโรงเรียนนานาชาติไม่ดี ย้ำอีกครั้ง แต่ผมกำลังถามว่า ลูกคุณพร้อมไหม และคุณเตรียมแผนรองรับไว้ไหม ถ้าคุณรวยล้นฟ้า คุณส่งลูกเรียนอินเตอร์ แล้วส่งไปทำงานเมืองนอกถาวร จบครับ happy แต่ถ้าคุณคือชนชั้นกลาง ที่หวังจะให้ลูกกลับมาช่วยกู้ฐานะทางบ้าน มาช่วยสานต่อกิจการ เอส เอ็ม อี เล็กๆ ของคุณ คุณกำลังเดินหมากผิดตา คุณกำลังสร้างผู้บริหารระดับโลกมาบริหารร้านขายของชำ นอกจากเขาจะทำไม่ได้แล้ว เขายังจะเกลียดมันด้วย ใน part ต่อไป part สาม เราจะกลับมาดูที่กระเป๋าตังค์ของคุณบ้าง เมื่อธนาคารพ่อแม่เริ่มฝืดเคือง เพราะเศรษฐกิจไม่เป็นใจ และเมื่อลูกเริ่มโตขึ้น ค่าใช้จ่ายไม่ได้จบแค่ค่าเทอม แต่มันคือ lifestyle inflation หรือเงินเฟ้อของไลฟ์สไตล์ที่จะสูบเลือดสูบเนื้อคุณจนหยดสุดท้าย เตรียมใจฟังเรื่องราวของครอบครัวที่ล้มละลายกลางทาง ต้องย้ายลูกออกกลางคัน ว่ามันสร้างบาดแผลให้เด็กรุนแรงขนาดไหน ยินดีต้อนรับสู่กับดักหนี้สินที่ไม่มีวันจบสิ้นครับ คุณจำเรื่อง peer pressure ที่ผมพูดใน part หนึ่งได้ไหม มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับเด็กครับ มันเกิดขึ้นกับกระเป๋าตังค์ของคุณด้วย ในโรงเรียนนานาชาติ เขาไม่ได้แข่งกันเรียนอย่างเดียวครับ เขาแข่งกันใช้ชีวิต Lifestyle Competition เพื่อนในห้องไปปิดเทอม Summer Course ที่อังกฤษ ค่าใช้จ่าย สามแสน บาท ลูกคุณจะได้ไม่ไปเหรอ เพื่อนจัดวันเกิดเหมาโรงหนัง เหมาลานสเก็ต ค่าใช้จ่าย ห้าหมื่น บาท ลูกคุณจะจัดแค่เป่าเค้กที่บ้านเหรอ เพื่อนใส่รองเท้าแบรนด์เนมคู่ละ สองหมื่น เพื่อนพก iPhone รุ่น Pro Max ตัวท็อป ลูกคุณจะใช้อะไร คุณอาจจะบอกว่า ฉันสอนลูกให้พอเพียงได้ ครับ พูดนะง่าย แต่ในความเป็นจริง การเป็นแกะดำในฝูงหงส์ขาว มันทรมานจิตใจเด็กนะครับ ถ้าคุณไม่มีเงิน support ไลฟ์สไตล์เหล่านี้ ลูกคุณจะค่อยๆ ถูกผลักออกจากกลุ่มเพื่อน หรือ social exclusion เขาจะไม่มีเรื่องคุย เขาจะไม่ได้ไป hang out และเขาจะกลายเป็นคนนอก สุดท้าย พ่อแม่ที่รักลูกดังดวงใจ ก็ต้องกัดฟัน รูดบัตรเครดิต กู้หนี้ยืมสินเพื่อจ่ายภาษีสังคมเหล่านี้ คุณกำลังเลี้ยงแวมไพร์น้อยที่ดูดเลือดคุณไม่หยุดหย่อน โดยที่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเลือดคุณกำลังจะหมด และหายนะที่แท้จริงจะมาเยือน เมื่อเกิด Economic Shock กับครอบครัว ธุรกิจที่บ้านเจ๊ง พ่อตกงานหรือโบนัสไม่ออก แต่ค่าเทอมและภาษีสังคมมันเป็น Fixed Cost ที่ไม่เคยลดลง มีแต่เพิ่มขึ้นปีละ ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ค่าเทอมขึ้นทุกปีนะครับ อย่าลืม เมื่อถึงจุดที่ไปต่อไม่ไหว คุณต้องทำสิ่งที่โหดร้ายที่สุด นั่นคือการย้ายลูกออกกลางคัน
คุณจินตนาการภาพออกไหม เด็กที่โตมาในสภาพแวดล้อมอินเตอร์ พูดภาษาอังกฤษ เรียนแบบ discussion ไม่มีการท่องจำ ไม่มีการตัดผมเกรียน อยู่ดีๆ วันหนึ่ง พ่อแม่เดินมาบอกว่า ลูกครับ พ่อส่งไม่ไหวแล้ว ปีหน้าหนูต้องย้ายไปเรียนโรงเรียนไทยนะ หรือโรงเรียนสองภาษาเกรดรอง นี่คือ culture shock ระดับรุนแรงที่ทำลายเด็กคนหนึ่งได้เลยนะครับ เขาต้องไปเจอสังคมเพื่อนใหม่ที่คุยกันคนละภาษา ทั้งภาษาปากและภาษาใจ เขาต้องไปเจอครูเจ้าระเบียบที่ไม่เข้าใจความเป็นตัวตนของเขา และที่เจ็บปวดที่สุดคือความรู้สึกอับอาย shame เพื่อนเก่าถามว่าทำไม you ไม่มาเรียนแล้ว เขาจะตอบยังไง พ่อ I ถังแตกเหรอ เด็กกลุ่มนี้จะกลายเป็น The Fallen Angels เขาเคยอยู่บนสวรรค์ แล้วถูกกระชากลงมาเดินดิน ผลการเรียนจะตกลงเหว พฤติกรรมจะก้าวร้าว หรือไม่ก็ซึมเศร้าเก็บตัว เขารู้สึกว่าพ่อแม่หักหลังเขา ผิดสัญญาที่ให้ไว้ โอ้ ผมเห็นมาเยอะครับ ครอบครัวที่พยายามเขย่งส่งลูกเรียน สุดท้ายเขย่งไม่ไหว ล้มลงมาขาหักทั้งพ่อทั้งลูก คุณต้องประเมินรันเวย์ทางการเงินของคุณให้ดี การศึกษาคือการลงทุนระยะยาว สิบห้าถึงยี่สิบ ปี ถ้าคุณมีเงินสดสำรองแค่ สองถึงสาม ปี แล้วหวังน้ำบ่อหน้า อย่าเสี่ยงครับ การให้ลูกเรียนโรงเรียนไทยที่ดีๆ ตั้งแต่ต้น แล้วเอาเงินส่วนต่างไปพาเที่ยวต่างประเทศ หรือจ้างครูฝรั่งสอนพิเศษ เด็กยังมีความสุขซะกว่า และไม่ต้องเจอกับความเสี่ยงขาลงที่รุนแรงแบบนี้
อีกประเด็นที่น่าเศร้าคือ ความคาดหวังของพ่อแม่ คุณยอมกินแกลบ ยอมลำบากแสนสาหัสเพื่อส่งลูกเรียน ลึกๆแล้ว ยอมรับมาเถอะ คุณคาดหวังผลตอบแทน Return on Investment คุณหวังว่าลูกจะซาบซึ้ง ลูกจะกตัญญู ลูกจะขยันเรียนให้คุ้มเงินพ่อ แต่ลูกที่โตมาในความสบาย เขาไม่เห็นหรอกครับว่าคุณลำบากแค่ไหน เขาเห็นว่านี่คือสิ่งที่พ่อแม่ต้องให้ entitlement พอเขาทำไม่ได้ดังใจ หรือเขาไม่ได้รู้สึกขอบคุณคุณขนาดนั้น คุณก็จะเริ่มทวงบุญคุณ ฉันยอมอดมื้อกินมื้อเพื่อแกนะ ลูกก็จะสวนกลับมาว่า หนูไม่ได้ขอให้พ่อส่งเรียนนี่ พ่ออยากส่งเอง เจ็บไหมครับ เจ็บจนจุกเลยใช่ไหม นี่คือผลลัพธ์ของการลงทุนเกินตัว คุณแบกความคาดหวังไว้สูงเกินไป จนมันพังทลายลงมาทับความสัมพันธ์ในครอบครัว ใน part สุดท้าย part สี่ ผมจะมาเสนอทางสายกลาง The Middle Path ถ้าไม่ไปสุดโต่งที่อินเตอร์หรู และไม่อยากให้ลูกไปตกระกำลำบากในระบบการศึกษาที่ล้าหลัง พ่อแม่ยุคใหม่ ควรวางแผนยังไง สูตรการปั้นลูกให้เก่งจริง competent และรอดจริง survivable โดยที่พ่อแม่ไม่ถังแตกคืออะไร เตรียมพบกับพิมพ์เขียวการศึกษา ฉบับ Value Investor ในตอนหน้าครับ
ฟังผมให้ดีนะครับ การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ ผมไม่เถียง แต่โรงเรียนเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการศึกษา ไม่ใช่ทั้งหมด พ่อแม่ที่ฉลาดจะไม่ทุ่มเงินทั้งหมดไปกับค่าก่อสร้างตึกเรียน หรือค่าแบรนด์โรงเรียน แต่จะบริหารเงินแบบ Capital Allocation การจัดสรรเงินทุน นี่คือ สาม กลยุทธ์ทางเลือกที่จะทำให้ลูกคุณชนะในระยะยาว กลยุทธ์ที่ หนึ่ง The Hybrid Model ลูกผสมที่ลงตัว เลิกยึดติดกับคำว่าอินเตอร์ tier หนึ่งที่ค่าเทอมล้านกว่าบาทได้แล้วครับ ถ้าคุณไม่ใช่เศรษฐี ให้มองหาจุดกึ่งกลาง โรงเรียนสองภาษา Bilingual หรือ อี พี ชั้นนำ ค่าเทอม หนึ่งถึงสาม แสนบาท โรงเรียนทางเลือกที่เน้นทักษะชีวิตจริง ๆ โรงเรียนพวกนี้อาจจะไม่ได้หรูหราอลังการ ไม่มีสระว่ายน้ำโอลิมปิก แต่ Core Curriculum หรือแก่นวิชาการ มันเพียงพอแล้วครับ ภาษาอังกฤษอาจจะไม่เป๊ะเท่า native speaker ตั้งแต่ สาม ขวบ แต่โตขึ้นก็ฝึกได้ ภาษาเป็นทักษะที่เรียนทันกันได้ ข้อดีมหาศาลคือ หนึ่ง. ลูกคุณจะมีเพื่อนไทย เขาจะเข้าใจบริบทสังคมไทย มีconnection ที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่ลูกคนรวย และมีความติดดินหรือ grounded สอง. คุณเหลือเงิน ส่วนต่างค่าเทอมปีละ เจ็ดแปด แสนบาท เอาไปทำอะไรได้บ้าง เอาไปจ้างติวเตอร์ภาษาอังกฤษตัวต่อตัวที่เก่งที่สุด เอาไปส่งลูกเข้าค่ายซัมเมอร์แคมป์เมืองนอกปีละครั้ง ก็ยังเหลือเงินทอนอีกบานเบอร์เลยครับ จำไว้นะครับ content สำคัญกว่าคอนเทนเนอร์ อย่าจ่ายแพงเพียงเพราะเปลือกนอก
กลยุทธ์ที่ สอง The Endowment Fund กองทุนตั้งตัว นี่คือคณิตศาสตร์ที่พ่อแม่ไม่ค่อยคิด สมมุติคุณมีงบ ยี่สิบ ล้านบาทสำหรับการศึกษาลูก ทางเลือก A จ่ายค่าเทอมอินเตอร์หรูหมดเกลี้ยง ยี่สิบ ล้าน ลูกเรียนจบมา ตัวเปล่า เริ่มต้นชีวิตศูนย์บาท พร้อมอีโก้ที่สูงลิ่ว ทางเลือก B ส่งลูกเรียนโรงเรียนคุณภาพปานกลาง ใช้งบ ห้า ล้านบาท เหลือเงิน สิบห้า ล้าน คุณเอาเงิน สิบห้า ล้านนี้ ไปลงทุนในกองทุนหุ้นทั่วโลก Global Index Fund ตั้งแต่ลูกเกิด ให้ผลตอบแทนทบต้นไปเรื่อยๆ ยี่สิบ ปี วันที่ลูกเรียนจบปริญญาตรี เด็ก A มีใบปริญญาโก้หรู เดินหางานเงินเดือน สามหมื่น บาท และบ่นว่าไม่พอกิน เด็ก B มีใบปริญญาธรรมดา แต่มีพอร์ตหุ้นมูลค่า ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาท จากดอกเบี้ยทบต้น รอรับขวัญวันเรียนจบ คุณคิดว่าเด็กคนไหนรอดในโลกทุนนิยมครับ เด็ก B สามารถเอาเงินปันผลไปทำธุรกิจ ไปเรียนต่อปริญญาโทที่ฮาร์วาร์ดหรือไปทำตามความฝันได้ทันที โดยไม่ต้องเป็นลูกจ้างใคร คุณอยากให้ลูกมีภาพลักษณ์ดี หรือมีอิสรภาพทางการเงินครับ เลือกเอาครับ กลยุทธ์ที่ สาม The Real World Curriculum หลักสูตรโลกความจริง สิ่งสำคัญที่สุดที่โรงเรียนอินเตอร์และโรงเรียนไหน ๆ ไม่สอน และคุณต้องเป็นคนสอนเอง นั่นคือ resilience ความล้มลุกคลุกคลาน และ financial literacy ความฉลาดทางการเงิน สอนให้ลูกจนบ้าง อย่าให้เขาสบายเกินไป ให้เขานั่งรถเมล์บ้าง ให้เขาทำงานแลกเงินบ้าง ให้เขารู้ว่าเงิน หนึ่งร้อย บาทหายากแค่ไหน สอนให้ลูกผิดหวังบ้าง อย่าเป็นพ่อแม่รังแกฉันที่คอยเคลียร์ทางให้ตลอด ให้เขาเจอเพื่อนแกล้งบ้าง แล้วสอนวิธีรับมือ ให้เขาสอบตกบ้าง ให้เขาแก้ปัญหาด้วยตัวเอง สอนเรื่องการลงทุน แทนที่จะซื้อ iPhone ให้เขาซื้อหุ้น Apple สอนให้เขาเข้าใจว่าดอกเบี้ยทำงานยังไง เด็กที่เก่งภาษาอังกฤษ แต่บริหารเงินไม่เป็น เท่ากับพนักงานต้อนรับชั้นดี เด็กที่ภาษาอังกฤษพอใช้ แต่บริหารเงินเป็นและมีความอึด เท่ากับเจ้าของกิจการ
พ่อแม่ครับ ลูกของคุณไม่ใช่ถ้วยรางวัลเอาไว้โชว์เพื่อน และไม่ใช่แผนเกษียณเอาไว้เลี้ยงดูคุณตอนแก่ หน้าที่ของคุณคือการเป็นลมใต้ปีก ไม่ใช่เป็นเครื่องยนต์เจ็ตที่แบกเขาจนเครื่องพัง จงส่งเขาบินในระดับที่คุณไหว และเหลือแรง เหลือเงินไว้ดูแลตัวเองด้วยจำไว้ว่าของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณจะให้ลูกได้ ไม่ใช่โรงเรียนที่แพงที่สุด แต่คือพ่อแม่ที่มีความสุข และพ่อแม่ที่มั่นคงทางการเงิน
ลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าลูกเรียนจบมา แล้วเห็นพ่อแม่ยังมีเงินใช้สบายสบายๆไม่ต้องมาขอเงินลูก แถมยังมีมรดกเตรียมไว้ให้ กับลูกที่เรียนจบมา แล้วเห็นพ่อแม่หนี้ท่วมหัว ป่วยไข้ไม่มีเงินรักษา เพราะทุ่มเงินส่งลูกเรียนไปหมดแล้ว แบบไหนจะทำให้ลูกมีความสุขกว่ากัน เลิกบ้าคลั่งกับสงครามโรงเรียนนี้เถอะครับ ถอยออกมา หายใจลึกๆ แล้วใช้เงินอย่างมีสติ เพื่ออนาคตของทั้งครอบครัว ไม่ใช่แค่หน้าตาชั่วคราว ขอให้ทุกท่านโชคดี และหลุดพ้นจากกับดักนี้ได้อย่างปลอดภัยครับ สวัสดีครับ